กากากาบินร้องกากาออกไปหากิน เช้าตรู่ทิ้งรังไปบิน เช้าตรู่ทิ้งรังไปบิน ออกไปหากินบินร้องกากา เย็นยามค่ำแล้วฝูงกาก็แนวบินมา กลับรังผ่องพักกายา กลับรังผ่องพักกายา ต้องเอาเยี่ยงกาหากิน กากากาบินร้องกากาออกไปหากิน เช้าตรู่ทิ้งรังไปบิน เช้าตรู่ทิ้งรังไปบิน ออกไปหากินบินร้องกากา เย็นยามค่ำแล้วฝูงกาก็แนวบินมา กลับรังผ่องพักกายา กลับรังผ่องพักกายา ต้องเอาเยี่ยงกาหากิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูแหวนจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะ ในการเล่านิทานนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากทราบหรือยังเอ่ยว่านิทานที่ครูแหวนนำมาฝากในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าอะไร แล้วนิทานเรื่องนี้จะสนุกมากน้อยแค่ไหน อยากรู้แล้ว เรามาชมสื่อตัวละครกันก่อนเลยค่ะ แล้วมาดูสื่อตัวแรกกันนะคะ นี่เลย นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ นั่นก็คือกานั่นเองค่ะ สื่อตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือเหยือกนั่นเองค่ะเด็กๆ เหยือกน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆลองทายกันเข้ามานะคะว่า นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไร แล้วครูแหวนจะเฉลยท้ายคลิปนะคะเด็กๆ เด็กๆคงอยากฟังนิทานเรื่องนี้แล้ว อย่าลืมตั้งใจรับชมรับฟังกันให้ดีๆนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจรับชมรับฟัง เด็กๆก็จะสามารถตอบได้ว่า นิทานเรื่องนี้นั้นเขามีชื่อเรื่องว่าอะไร พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่งที่มีความแห้งแล้ง น้ำในป่านั้นได้หมด ไม่มีเหลือเลยสักหยด มีเจ้ากาตัวหนึ่งผู้หิวโซ ยังไม่ได้กินน้ำเลย ฉันจะทำยังไงดี ฉันยังไม่ได้กินน้ำเลย น้ำในป่านี้ไม่มีเลยสักหยด ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี ร่างกายฉันเริ่มไม่ไหวแล้ว ฉันจะบินไม่ไหวแล้ว หรือฉันกำลังจะตาย ฉันจะทำยังไงดี ทำยังไงดี เมื่อเจ้ากาบ่นลำพึงลำพันอยู่นั้น เขาก็ได้มองไปเห็น เหยือกขนาดใหญ่ เอ๊ะ นั่นอะไรเอ่ย นั่นเหยือกนี่นา เอ๊ะ ในเหยือกนั้นจะมีน้ำหรือเปล่านะ เมื่อเจ้ากามองเห็น ได้ตัดสินใจ บินไปหาเหยือก แล้วเขาก็มองดู เย้ เย้ ในเหยือกนี้มีน้ำ เย้ เย้ ฉันจะไม่อดตายแล้ว แต่เอ๊ะ ฉันต้องทำยังไงดี ฉันจึงจะสามารถกินน้ำในเหยือกนี้ได้ เหยือกนี้มีขนาดใบใหญ่มาก และมีปากที่ยาว ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี เมื่อเจ้ากาคิดได้ดังนั้น เขาจึงกระโดดขึ้นไปบนปากเหยือกค่ะ เมื่อเจ้ากากระโดดขึ้นบนปากเหยือกแล้ว เจ้ากาได้นำปากเพื่อจะกินน้ำในเหยือก แต่เขาก็ไม่สามารถกินได้ เขาจึงเปลี่ยนแผนมาเขย่าเหยือกเพื่อให้เหยือกล้ม พอเขาคิดว่าถ้าเหยือกล้มแล้ว เขาจะได้กินน้ำในเหยือก เจ้ากาเขย่าจนหมดแรง ฉันหมดแรงแล้ว ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่สามารถที่จะกินน้ำในเหยือกได้แล้ว ฉันกำลังจะตาย แต่ถ้าฉันเป็นก้อนหินเล็กๆ ฉันคงเข้าไปกินน้ำในเหยือกได้ เอ๊ะ ฉันต้องทำยังไงดี ฉันต้องทำยังไง หลังจากนั้นเจ้ากาได้คาบก้อนหิน แล้วบิน บิน บิน บินขึ้นไปบนปากเหยือก แล้วเขาได้ทิ้งก้อนหินลงในปากเหยือก เมื่อเขาทิ้งก้อนหินลงในปากเหยือก น้ำในเหยือกก็เพิ่มขึ้นทันที เมื่อเจ้ากาเห็นดังนั้น จึงพูดว่า ใช่แล้ว ใช่แล้ว ฉันต้องนำก้อนหิน ทิ้งลงไปในเหยือกใบนี้ เพื่อฉันจะได้กินน้ำ ฉันต้องนำก้อนหินลงไปในเหยือกเยอะๆ หลังจากนั้นเจ้ากาก็คาบก้อนหิน บิน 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 นำก้อนหินทิ้งลงในปากเหยือก เขานำก้อนหินมากมายทิ้งลงไปในปากเหยือกจนน้ำได้เพิ่มขึ้นมาจนเขาสามารถดื่มน้ำได้ เย้ ฉันได้กินน้ำแล้ว ฉันได้กินน้ำแล้
ว ฉันมีชีวิตรอดแล้ว ฉันได้กินน้ำแล้ว เพราะความฉลาดของฉันแท้ๆ เย้เย้เย้ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการใช้สติปัญญาย่อมค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จนั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับนิทานที่ครูแหวนนำมาฝากในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆหลายคนนะคะ ก็น่าจะตอบกันได้แล้วว่านิทานเรื่องนี้นั้นเขามีชื่อเรื่องว่าอะไร ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ นิทานเรื่องนี้เขาก็มีชื่อเรื่องว่า กากับเหยือกน้ำนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ค่ะ เด็กๆมีความตั้งใจรับชม รับฟังใช่ไหมคะ เด็กๆจึงสามารถที่จะตอบได้ว่า นิทานเรื่องนี้นั้นเขามีชื่อเรื่องว่าอะไรใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านค่ะเด็กๆ อยู่ที่บ้านก็ต้องพูดจาให้ไพเราะน่าฟังนะคะ ผู้หญิงพูดคำว่าค่ะ ผู้ชายพูดคำว่าครับ เมื่อเราทำผิดเราต้องกล่าวคำว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ แล้วเมื่อผู้ใหญ่ให้ของควรทำยังไงคะเด็กๆ ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แล้วเมื่อเราเจอญาติผู้ใหญ่เหรอคะ หรือมีผู้ใหญ่มาเยี่ยมที่บ้านเรา เราควรกล่าวคำว่ายังไงคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วพบกับครูแหวนได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย